Yo what's up YouTube สวัสดีครับผมต้าได้ครับ คลิปนี้ก็จะมาทำเป็นคอนเทนต์ที่ผมอยากจะทำนะครับ แล้วก็ ลองทำโพลใน Story ไอ จี ดูนะครับ แล้วก็มีน้องๆสนใจอยากให้ทำเกี่ยวกับ เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับความรัก เพราะว่ามันใกล้ถึงวันแห่งความรักแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ อยากจะมาคุย topic ที่เกี่ยวกับความรักสำหรับนักกล้าม แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ที่ตัวเองเคยมีเรื่องราวมีประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีมาแนะนำแล้วก็มาเป็นแชร์ประสบการณ์ให้ทุกๆคนได้ฟังกันแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ topic นี้นะครับ จะพูดถึงเกี่ยวกับความรักของนักกล้ามต้องเป็นแบบไหน ซึ่งเอาจากตัวเองหรือว่าเอาจากคนรอบข้างที่เห็นเห็นแล้ว ได้คุยได้สัมผัสมาจากหลายๆคนนะครับ สำหรับนักกล้ามแล้วนะครับ ส่วนมากนะครับ คือต้องการคนที่ support ซึ่งกันและกัน ต้องการคนที่เข้าใจ ต้องการคนที่ให้กำลังใจ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่านักกล้ามหรือว่าคนที่เป็น athlete หรือว่านักกีฬาแข่งขันอะไรเงี้ย ซึ่งเขาค่อนข้างจะต้องการกำลังใจมากๆในการแข่งขันแต่ละครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วง diet ในช่วงอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นช่วงที่จะต้องใช้ จิตใจที่แข็งแกร่ง แล้วก็จะมีเป้าหมายที่เขาจะต้องทำให้ได้ หลักๆแล้วผมว่าความสบายใจหรือว่าความที่แบบให้กำลังใจกันอ่ะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับสายกล้ามหรือนักกีฬาอย่างพวกเราไม่ต้องการอะไรมากครับ ไม่ต้องการคนที่แบบ perfect หรืออะไรขนาดนั้น แต่แค่ต้องการคนที่คอย support คนที่คอยให้กำลังใจ คนที่คอยให้แรงผลักดันดีๆ เพื่อที่จะทำหน้าที่ของเราแล้วก็ประสบความสำเร็จในเส้นทางของเราที่เราเลือกเดิน หลักๆจะมีแค่นี้ไม่ได้มีมากมายกว่านี้เลย ผู้หญิงแบบไหนที่จะเหมาะกับนักกล้าม ผมรู้สึกว่าต้องเป็นผู้หญิงที่ big supporter ที่ดีนะครับ เข้าใจแล้วถ้าผมอยากจะแนะนำผมก็แนะนำให้เป็นผู้หญิงที่ออกกำลังกายด้วยกัน มีงานอดิเรกทำร่วมกัน อย่างเช่นเข้าฟิตเนส มีอะไรที่มันสอดคล้องกันทำให้มันเหนียวแน่น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีแฟนที่เป็นคนที่ชอบเที่ยว กลางคืนหรือว่าชอบ hang out ซึ่งเราเป็นคนที่ออกกำลังกายเนาะจะไม่มีความสัมพันธ์กันตรงนั้นด้วยเราจะต้องแบบซ้อมจะต้องกินจะต้องนอนเป็นเวลา ถ้าเรามีแฟนที่เป็นลักษณะแบบนั้น ผมก็รู้สึกว่ามันน่าจะขัดกันนะครับแต่ถ้ามีแฟนที่เป็นลักษณะแบบออกกำลังกายด้วยกันทำอาหารด้วยกันเข้ายิมด้วยกันไปซื้ออาหารด้วยกันพร้อมกันกินอะไรที่มันเหมือนเหมือนกันอ่ะผมรู้สึกว่าตรงนี้มันน่าจะตอบโจทย์คนที่ต้องการหาแฟนที่เข้าใจเรานะครับสำหรับนักกล้ามไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงทั้งผู้ชายยังไงมันก็ต้องเข้าใจกันมากๆการใช้ชีวิตคู่กันอะไรเงี้ยอยากจะบอกเลยว่ากีฬานี้หรือว่าคนที่เล่นสายนี้เป็นกีฬาที่มันจะต้องใช้จิตใจใช้สิ่งแวดล้อมที่มันค่อนข้างจะดี แล้วก็ตอบโจทย์กับเรา push เราไปในทางข้างหน้า มีแฟนที่เป็นแบบคนเที่ยวคนอะไรเงี้ยมันซึ่งมันอาจจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันสามารถมีได้นะไม่ใช่ว่ามันผิดหรือมันถูกนะครับแต่ผมแค่มาแนะนำใน ในเวที่รู้สึกว่ามันน่าจะไปในทิศทางที่ดีด้วยกันได้แค่นั้นเอง แล้วก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ในช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับความรัก ไหนๆก็พูดถึงเกี่ยวกับความรักแล้วนะวันวาเลนไทน์อะไรเงี้ย ก็จะมายกประเด็นมาแชร์แล้วกันว่าประสบการณ์ที่ผมเจอมามันมีทั้งดีและก็ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากประสบการณ์ที่ดีก่อนแล้วกัน ถ้าใครมีแฟนที่เรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์เรามากๆแล้วมันใช่คนที่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ ทั้งรูปร่างหน้าตาทั้งสเปคทั้งอะไรแบบเนี้ยผมอยากจะแนะนำจริงว่าคุณควรรักษาเขาไว้ให้ดีๆถ้ามันเจอคนที่ใช่แล้วควรรักษาไว้ให้ดีๆอย่าละเลยความรักเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนถ้าจะบอกว่าง่ายมันก็ง่ายนะถ้าจะบอกว่ายากมันก็ยากถ้าบางทีคนที่เจอความรักที่มันง่ายๆอ่ะทำอะไรมันก็ง่ายไปหมดอ่ะซึ่งถามว่ามันมีไหมมันมีแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้เจอกันแบบนี้กับทุกๆคนหรือเปล่าแต่สำหรับผมอะผมรู้สึกว่าความรักมันเป็นอะไรที่ต้องพยายามมันมี detail ที่จะต้องแบบเหมือนคนสองคนที่มันจะต้องใช้ชีวิตร่วมกันมันไม่ใช่ใช้ตัวคนเดียวอะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณอยู่ตัวคนเดียวแล้วคุณมีความสุขคุณไม่อยากแชร์คุณไม่อยากมีอีกคนนึงเข้ามาเลยไม่ต้องการใครอาจจะเป็นโสดดีกว่าแต่ถ้าคุณเลือกที่จะมีแฟนแล้วเมื่อไหร่นะครับว่าเลือกคนที่จะเข้ามาในชีวิตของเราอีกคนนึงอ่ะมันเป็นเรื่องที่ยากนะเพราะว่าเราเกิดมาก็ไม่เหมือนกันแล้วเราชอบอะไรที่มันไม่เหมือนกันแล้วมันก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่เราสามารถรับได้รับไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่มุมมองของคนสองคนมันต้องคุยกันแล้วมันก็ยอมรับซึ่งกันและกันได้มันไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ มันไม่มีใคร แย่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมว่าคนเรามันมีครึ่งครึ่งคนละห้าสิบ ห้าสิบอยากจะแนะนำนะครับถ้าเจอคนที่ใช่พยายามรักษาไว้ให้ดีเราเราลองจินตนาการดูเราลองจินตนาการภาพดูว่าถ้าเราเจอคนนี้คนที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้มีครอบครัวด้วยกัน มีลูกเราจะอยู่กับเขาได้ไหมเราจะมีอะไร support ซึ่งกันและกันไหมอะไรการมีความรักอ่ะมัน มันเป็นเรื่องของคนสองคนมันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะครับมันต้องช่วยกันแล้วมันก็ต้องทำความเข้าใจกันมากๆผมถึงบอกว่าความรักมันเป็นอะไรที่ยากจริงๆนะในในการที่จะเจอคนที่ใช่อย่างผมเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่มันรู้สึกแย่มากๆนะมันเจอคนที่เรารู้สึกว่าคนนี้แหละคือแม่ของลูกคือคนนี้แหละคือภรรยาของเราแต่มันมาในช่วงเวลาที่เรายังไม่พร้อมมันมาในช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเรายังไม่สามารถดูแลเขาให้ดีได้อะไรเงี้ยมันก็เป็นข้อที่ผมรู้สึกว่ามันมันเจ็บปวดนะมันก็เป็นประสบการณ์นั่นแหละทำให้เรา ตระหนักได้ว่าถ้าเราเจอคนที่มีลักษณะแบบนี้แล้วแล้วเจอคนที่ใช่ในคนที่เรารู้สึก ชอบหรือว่าคนที่แบบคนในคนที่ใช่สำหรับเราเราต้องทำตัวแบบไหนแล้วก็ ควรจะ คว้าเขาไว้ ไม่ให้เขา เดินจากไปหรือว่าจากกันไปโดยทั้งที่ทั้งที่ยังรู้สึกแบบรักอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่ พูดยากนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ เสียใจมากๆนะครับแต่มันก็ช่างมันเถอะครับมันเป็นประสบการณ์ในการใช้ชีวิตผมว่ามันก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งอย่างน้อยมันก็ได้เป็นประสบการณ์ที่เข้ามาในชีวิตของเราให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ตระหนักหรือว่าให้เราได้ปรับปรุงตัวไปในทางที่ดีขึ้นสำหรับอนาคตอยากจะบอกไว้แค่นี้นะครับถ้าเจอคนที่ใช่แล้วเจอคนที่เรารู้สึกว่าตอบโจทย์แล้วจริงๆรักษาเขาไว้ให้ดีๆครับอย่าละเลยเราอาจจะต้องยอมลดความเป็นตัวเองลงมาสักนิดนึงเพื่อที่จะรักษาเขาไว้ ดีกว่าที่เราเป็นตัวของตัวเองโดยที่เราไม่สนใจคนอื่นคนรอบข้างเลยซึ่งมันมันไม่ใช่นะครับความรักมันเป็นอะไรที่เดินกันมาคนละครึ่งนะครับคนละห้าสิบ ห้าสิบเพื่อที่จะมาเจอกันคนละครึ่งทางแล้วก็อีกครึ่งทางก็เดินร่วมกันไปอันนี้ก็เป็นแบบประสบการณ์ความรักที่ผมรู้สึกว่าเจอความรักที่ดีๆแล้วแต่รักษาไว้ไม่ได้มันก็ เป็นเรื่องที่แย่มากๆนะครับ โอเคมาถึงประสบการณ์ที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะมาแชร์แล้วกันเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีใน relationship ที่ผมเคยเจอมาเป็น relationship ที่ทำให้ผมรู้สึกว่าเราควรที่จะรีบ move ออกมาอย่า ฝืนอย่าผูกพันอย่าอยู่ตรงนั้นนานนั่นคือ toxic relationship นะครับก็คือความรักที่ toxic เรารู้อยู่แล้วว่าอนาคตคนคนนี้ไม่ใช่สำหรับเราแต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราชอบอาจจะเป็นเรื่องสเปครูปร่างหน้าตาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ everything ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเรายังอยากอยู่ตรงนี้เราคิดว่ามันน่าจะพัฒนาขึ้นได้เราคิดว่ามันน่าจะไปกันได้เลยผมอยากให้ทุกคนเชื่อสัญชาตญาณตัวเองว่าถ้าคนเนี้ยมันไม่ใช่อ่ะคุณลองจินตนาการว่าคุณลองอยู่กับเขาไป อ่าคุณรับนิสัยเขาได้ไหมเขาทำให้คุณเป็นคนแบบไหนไม่คุณเป็นคนที่ดีขึ้นไหมหรือว่าแย่ลง คุณลองจินตนาการดูถ้าคุณได้อยู่กับเขาผมก็มีภาพในหัวแล้วว่าคนลักษณะแบบนี้ที่เป็น toxic relationship อะที่อยู่ด้วยแล้ว toxic ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวเรื่องการใช้ชีวิตมันอยู่แล้วไม่สบายใจอะมันอยู่แล้วอึดอัดมันอยู่แล้ววิตกกังวลหวาดระแวงหลายๆอย่างผมแนะนำให้คุณเดินออกมาความรักที่ดีคือความรักที่อยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วปลอดภัย อยู่แล้วไม่ระแวงไม่อึดอัด นั่นน่ะคือความรักที่ดีความรักอ่ะมันมันเป็นสิ่งละเอียดอ่อนนะครับ เราจะเจอคนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่าสามารถฝาก safe zone ของเราไว้กับเขาได้ฝากความไว้ใจกับเราไว้กับเขาได้หรือเปล่านั่นอ่ะคุณต้องลองพิจารณาดูอย่างเช่น toxic relationship อย่างเงี้ยเวลาที่เราจับได้หรือว่าเจอคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อความรักของเราคุณลองให้โอกาสสักครั้งหนึ่งแต่ผมบอกเลยว่าโอกาส มีไว้สำหรับคนที่แก้ไขจริงๆถ้าเป็นคนที่เขาไม่ได้เห็นคุณค่าตรงเนี้ยเขาทำครั้งที่หนึ่งแล้วถ้ามีครั้งที่สองอ่ะคุณเดินออกมาเลยดีกว่าถ้าเราให้โอกาสแล้วเราคุยแล้วแล้วมันไม่ได้ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงรีบเดินออกมาดีกว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายที่น่ารักคนคนหนึ่งแหละแต่พอโดนกระทำไม่ว่าจาก เรื่องไหนก็ตามที่เขากระทำเราแล้วเขาไม่ได้ ซื่อสัตย์กับเราไม่ได้ให้เกียรติเราทั้งต่อหน้าและลับหลัง จนทำให้เรารู้สึกเป็นคนที่หวาดระแวง เป็นคนที่มีบาดแผลในใจ จากเป็นคนที่ happy จากเป็นคนที่ความคิดบวก เป็นคนที่ใจเย็น เป็นคนที่ใช้ชีวิตแล้วมีความสุขอะกลับกันพอเราโดนกระทำปุ๊บแล้วเราอยู่แล้ว มันทำให้เรารู้สึกหวาดระแวงในทุกๆวัน ทำให้เรารู้สึกอึดอัดทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ เวลาที่เรานอน หรือเวลาที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเจอหน้าเขาทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบ มันไม่ได้มี ความรู้สึกว่าวันนี้น่าจะเป็นวันที่ดีสำหรับเราอะไรเงี้ยมันมีบาดแผลมันมีความรู้สึกที่คับแค้นใจอะไรหลาย ๆ อย่าง ถึงกระทั่งทำให้เราเป็นคนที่แย่ในสายตาเขาไปเลย จากการกระทำที่เขาเคยทำให้เราไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผม อยากจะบอกไว้เลยว่า ถ้าเรารู้ตัวเร็วอยู่แล้วชีวิตเราแย่ขึ้นอยู่แล้ว ชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นอยู่แล้วเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ได้เป็นคนที่น่ารักอีกแล้วอ่ะอย่าเสียเวลาครับ ให้รีบเดินออกมา อย่าไปอยู่ครับ มันจะยิ่งผูกพันและมันจะยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่ไปมากกว่านี้ จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมา ถ้าเรามี red flag อยู่แล้วว่า คนเนี้ยทำให้เราไม่มีความสุข คนเนี้ยไม่ใช่ safe zone ของเรา คนเนี้ยไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสบายใจ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกแบบโล่งใจเวลาอยู่ด้วยกันต้องหวาดระแวง ในทุกๆวันในการใช้ชีวิตอยู่กับความที่แบบ toxic ทุกๆวันปวดหัวอึดอัดกับเรื่อง ในการใช้ชีวิตอ่ะ คุณเดินออกมาเลยครับ อย่าไปเสียเวลา ยิ่งคุณอยู่ไปนานเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คุณรู้สึกแบบอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้นะครับ ผมแนะนำเลยให้คุณเดินออกมาดีกว่า อย่าไปฝืน การที่จะมีความรักที่ดีได้มันมันขึ้นอยู่กับ ครอบครัวสิ่งรอบข้างด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีผมเคยเจอที่ คนที่เติบมากับครอบครัวที่อบอุ่นโตมากับครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักอะไรเงี้ยมันก็จะส่งทอดไปให้เขา มันจะทำให้เขาเติมเต็ม คืออย่างน้อยอ่ะเขาก็รักตัวเอง เขาไม่ต้องวิ่งหาความรักจากที่อื่น เหมือนคนที่ อาจจะบกพร่องกับครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์แบบโตขึ้นมาตัวคนเดียว นะครับ มันก็จะมีข้อที่แตกต่างแบบนี้นะครับ ผมก็เจอทั้งสองรูปแบบ เจอกับคนที่มีครอบครัวที่เติมเต็มมาอย่างดีกับคนที่โตมาคนเดียว จากประสบการณ์อ่ะทำให้เห็นเลยว่าครอบครัวสำคัญมากๆ ในการที่จะทำให้คนคนหนึ่งเติบโตมาเป็นคนที่รักตัวเองได้ดี แล้วก็เติมเต็มกับตัวเองได้ดี เทคนิคของผมก็คือถ้าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งก็อาจจะต้องดูเรื่องครอบครัวของเขาเป็นยังไง โตมาในลักษณะแบบไหน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะ อันนี้เป็น checklist ของผมเองที่ผมรู้สึกว่าเออผมผมได้ผ่านประสบการณ์มาแล้ว ผมเลยอยากเจอคนที่อยู่ใน checklist ของผม คุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ คุณลองจินตนาการ อยากมีแฟน อยากเจอใคร อยากคบกับใคร คุณลองจินตนาการดูก่อนว่าถ้าเราอยู่กับเขาได้ ลักษณะนิสัยเขาเป็นแบบไหน แล้วเรารับได้ไหม รับไม่ได้ตรงไหน ก็ลองจินตนาการดู มันจะตอบโจทย์เราได้เลยมันเหมือนเรา worst case scenario อะคิดเหตุการณ์ไปก่อนว่า คนคนเนี้ยบุคคลคนเนี้ยแบบเนี้ยมันสามารถอยู่กับเราได้ไหมผมจะพยายามจินตนาการตลอดว่าถ้าเจอผู้หญิงที่เป็นลักษณะแบบนี้เจอคนที่เป็นลักษณะแบบนี้แล้วลองลองจินตนาการดูว่ามันจะเข้ากับเราได้ไหมลองเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ผมเชื่อตลอดว่า ความรักที่ดีคือความรักที่ อยู่แล้วสบายใจ อยู่แล้วปลอดภัย อยู่แล้วมันคือ safe zone ของเรา อยู่แล้วแบบ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องหวาดระแวงนั่นคือความรักที่ดี มากๆเราจะรู้ได้ไงว่าความสัมพันธ์ที่เราเจอเป็นความสัมพันธ์ที่กำลังเป็น toxic relationship ผมให้สังเกตง่ายๆนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอมานะครับความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship อะคุณลองสังเกตดูตัวคุณเองเวลาที่คุณมีความสัมพันธ์นะครับหนึ่งเลยคุณรู้สึกไม่ปลอดภัยกับความรักครั้งนี้รู้สึกอึดอัดรู้สึกหวาดระแวงรู้สึกอยู่ด้วยแล้วไม่สบายใจไม่มีความสุขคนที่อยู่กับเราไม่ได้ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยอยู่ใน safe zone ของเรานั่นอ่ะอาจจะบอกได้เลยว่าอาจจะเป็น toxic relationship ก็ได้ทำให้เราเป็นคนที่นิสัยแย่ลงจากคนที่เป็นคนที่ใจเย็น จากเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีกลับกันทำให้เราเป็นคนที่ใจร้อนเป็นคนที่มองทุกอย่างจากเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ไปหมดมองทุกอย่างเป็นลบไปหมดอันนั้นอ่ะเข้าข่ายในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า toxic relationship แล้วครับสังเกตง่ายๆเพราะว่าผมเจอทั้งความสัมพันธ์ที่ดีแล้วก็ความสัมพันธ์ที่ toxic relationship มาผมเลยรู้แล้วก็สังเกตจากตรงนี้นะครับพยายามเดินออกมาให้เร็วอย่าไปอยู่นานเรามี red flag อยู่แล้วว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่สำหรับเรา อย่าเสียเวลา อย่ายื้อถ้าคนมันไม่ใช่ก็ไม่ใช่ในใจของเรามันก็คือไม่ใช่ แค่นั้นเองครับให้คุณเดินออกมาอย่าไปเสียเวลาอย่าไปเสียดายอดีตเสียดายอนาคต ของเราดีกว่าเรายังจะต้องเจอคนที่ดีและเจอคนที่เหมาะสำหรับเราอีกเยอะเดี๋ยวนี้คนเราพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากกว่าเดิม อาจจะมีสเปคของเราไทป์ของเราที่มากขึ้นกว่าเดิม มีคนให้เราได้เจอมากขึ้นกว่าเดิม เปิดมุมมองเอาตัวเองออกไปได้เจอเขาแล้วก็ พัฒนาตัวเองขึ้นมาให้อยู่ในระดับเดียวกับเขานะครับความสัมพันธ์อ่ะผมรู้สึกว่าถ้าเราชอบคนแบบไหน เราแค่เอาตัวเองออกมาพุชตัวเองให้อยู่ในระดับนั้นอ่ะเราก็จะเจอคนแบบนั้นเขาถึงบอกว่าเราอยากได้คนแบบไหนเราอยากอยู่สังคมแบบไหนเราก็ทำตัวพัฒนาตัวเองให้อยู่ในระดับนั้นอันนี้เป็นความจริงทั้งสิ้นเลยจากประสบการณ์ที่ผมได้เจอมาที่สำคัญรักตัวเองมากๆครับกลับมาพัฒนาตัวเองพุชตัวเองถ้าเรารักตัวเองเป็นนะครับไม่ต้องมากังวลว่าเราจะแบบไม่มีใครมารักเราหรือว่าไม่ได้เจอใครการที่รักตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากพัฒนาตัวเอง เพื่อให้เจอคนที่ ดีเหมือนเราจำไว้นะครับ ความสัมพันธ์ที่ดีคืออยู่ด้วยแล้วสบายใจ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกปลอดภัย เป็นตัวของตัวเอง อยู่ด้วยแล้วเป็นวันที่ดีของเราทั้งสองคน happy กับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ไม่ใช่แบบทะเลาะกันทุกวัน แล้วจะทำให้เรารักกันยิ่งขึ้น ไม่มีทาง การปรับความเข้าใจมันก็สำคัญทั้งสองฝ่ายนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าคนเราอ่ะมันเกิดมาไม่เหมือนกันนะครับ เราควรจะเดินมาคนละครึ่งทาง ห้าสิบ ห้าสิบ มาเจอกัน แล้วอีก ห้าสิบ ก็คือเส้นทางที่เราจะเดินไปพร้อมๆกัน เดี๋ยวไว้ topic หน้า มาคุยกันต่อกับ detail ความรักหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ที่มาแชร์กันแล้วกันนะครับ อาจจะมีคนอื่นมาพูดด้วย ผมมีประสบการณ์อะไรที่อยากจะมาแนะนำน้องๆ เป็นสายกล้าม ต้องการความรัก ต้องมีความรัก ต้องการการ support เราต้องการกำลังใจ เราต้องการการ support ที่ดี เราต้องการคนที่คอยให้กำลังใจเรา ไม่จำเป็นต้องหุ่นนางฟ้านางแบบอะไรก็แล้วแต่ไม่จำเป็น แต่ขอให้เป็นคนดี คนที่เข้าใจเรา อยู่ด้วยแล้วสบายใจ มีเส้นทางที่คล้ายกัน ถ้าเจอคนที่ใช่สำหรับเราแล้ว รักษาไว้ให้ดีครับ อย่าปล่อยให้มันหลุดมือไปอีก เจอคนที่ใช่รักษาไว้ให้ดีครับ อย่าละเลย อย่าเห็นแก่ตัว ควรรักษาเขาไว้ อย่ามาเสียใจในวันที่ไม่มีเขาแล้ว นั่นแหละครับ ความรักมันเป็นเรื่องซับซ้อน มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนของคนสองคน และมันก็เป็นเรื่องที่ยากที่จะเจอคนที่ใช่สำหรับเรา มันมีองค์ประกอบทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันหมด มันมีหลาย ๆ อย่างที่เราจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันในในความคิดของผมนะ ผมว่ากว่าจะเจอคนที่ใช่ กว่าจะเจอคนที่คิดว่าเป็นแม่ของลูก หรือว่าคนที่ตอบโจทย์สำหรับเรามันยากมาก ๆ นะครับ จริง ๆ ผมชอบคอนเทนต์แนวนี้นะ อาจจะทำคอนเทนต์ที่แบบมาพูดคุยหรือว่าเป็นแบบสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ ที่จะได้ติดตามแล้วก็จะได้ดูอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวนิดนึงนั่นแหละก็ค่อยทำคอนเทนต์แนวนี้ต่อไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับ